สวัสดีค่ะนะคะ พบกับเราช่องพังน้องฝ้ายนะคะนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่ เราเปิดช่องนะคะ ให้ น้องฝ้ายเนาะนะคะ ก็ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่แปลกนะคะ
ช้างป่าช้างป่า
แห่งหมู่บ้านช้างของเราด้วยนะคะ
ช้างป่าช้างป่า
แม่แปลกนะคะ ก็ภาษาช้างป่าเนาะก็นะคะ
ถอย
เขาใจดีนะคะ ใจดี
ถอยกันถอย
ใจดีกับ
ถอย
คนนะคะ แต่ว่า
ถอย
เขา
อ๋อ
จะเป็นจ่าฝูงนะคะ นี่ก็อยู่ป่านะคะ
จะเอา
ตกงานมาจากสามเหลี่ยมทองคำนะคะที่พัทยาเนาะ
นี่ทนายของเราประจาฮะ มา มา มา
ตกงานมาก็นะคะ เป็นปีแล้วแหละนะคะเพราะโควิดเนาะ ก็มาอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านช้าง บ้านตะกลางของเรานะคะ แม่ควานนะควานต้นนะคะ ก็มาดูแลนะคะ มาช่วยกันดูแลนะคะ เพราะว่า น้องตกงานเนาะ ช่วงนี้ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันนะคะ ดูนะคะ น้องหักกิ่งไม้แบบ หักหมดเลยนะคะ พังน้องฝ้ายนะคะ
ถอย
เขาอายุได้สามสิบ
โอ้
กว่านะคะ
โอ้
ฝ้ายเอ้ยฝ้าย
โอ้
รู้ว่าปลดโซ่ก็จะเดินไปอย่างเดียวเลย
เออเอาก่อนนะ เออ อยู่ที่บ้านบ่ลูก โอ้
ยังไม่ได้เอาโซ่
โอ้โอ้
ขึ้นคอเลย
โอ้
ก็มาอยู่ป่านะคะ อ้วนจ้ำม่ำเหมือนเดิมนะ
โอ้
กินต้นไม้ใบหญ้าตามป่าไปก่อน ช่วงนี้ตกงานนะคะ
โอ้ เย
ก็
้
แม่ เอฟ ซี นะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ อยากจะนะคะ
ถอย
ช่วยอาหารนะคะ เป็นสับปะรดหรือเป็นอ้อยนะคะ ก็ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิป ไว้ได้เลยนะคะเพราะว่า
ถอย
เราไม่มีแปลงหญ้าสำรองไว้ให้แม่ฝ้ายเลยนะคะ
ถอย
เพราะว่าที่ปลูกมันก็ไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่ามีแม่กำไรเนาะที่ต้องดูแลอยู่นะคะ
ถอย ถอย
ช่วงนี้น้องก็มาอาศัยป่านะ เป็นอาหารไปก่อนนะคะ ก็จะไปหาตัดต้นไม้เนาะตาม นะคะตามป่าทางทุ่งนะคะให้เขาได้กินนะคะกลางคืน เนาะ แล้วก็แบ่งแบ่งหญ้าที่สวนนะคะมาให้น้องบ้างนะคะแต่ก็กลัวไม่เพียงพอกันนะคะ ก็ถ้ามีสับปะรดมาเสริมนะคะก็จะ มีอาหารให้น้องเขากินหน่อยนะคะ ช่วงนี้ตกงานไม่มีรายได้เลยนะคะ น่าเห็นใจกันหลายๆเชือกนะคะ ก็ ต่อไปก็คงจะมาไลฟ์ขายอาหารช้างออนไลน์นะคะอย่างน้อยก็เป็นค่าสับปะรดนะให้น้องเนาะ หนึ่งคัน รถกระบะเนาะเห็นว่าราคา สามพัน นะคะ สามพัน คะแนนนะคะ ถ้าได้สับปะรดก็น่าจะมีอาหารไว้ให้น้องกินตอนกลางคืนนะคะช่วงนี้แม่ควานพ่อควานก็ นะไม่มีอาหารให้น้องนะคะแค่มารับดูแลนะ ก่อนนะคะ ในระหว่างที่ลำบากกันนะ บั้นท้ายนะคะอ้วนจ้ำม่ำนะคะ แต่ก่อนก็อยู่ที่ทุ่งนะคะอยู่ ทางแม่น้ำมูลนะคะทางวังทะลุนะคะช่วงนี้ก็มาขึ้นป่าก่อนนะ ก็อย่าลืมนะคะเข้ามาให้กำลังใจนะทางช่องพังน้องฝ้าย กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะ ที่เราทำช่องก็นะคะเพื่อที่จะนะคะให้แม่ๆเนาะให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเป็นที่รู้จักว่ายังมีช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะที่นิสัยดีน่ารักนะคะแต่น่าเสียดายที่น้องเข้ากับเพื่อนไม่ได้นะคะส่วนใหญ่ไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆไม่ไม่ค่อยได้นะคะเพราะเขาก็จะเป็นจ่าฝูงเนาะ ถ้าเป็นช้างป่าก็ขอเป็นนะคะแม่แปลกนะคะแห่งหมู่บ้านช้างนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะตัวใหญ่จ้ำม่ำนะคะกินอาหารก็ง่ายนะคะ ไม่ไม่เลือกไปกินต้นเขาปลูกนั่น <laughs> ต้นไผ่เขาปลูกได้นั่น ก็นะคะเดินทางออกมาจากป่าแล้วนะคะก็ พาแม่ฝ้ายนะคะ มากินน้ำคลองนะคุณแม่ เนาะ มีน้ำคลองกินหรือเปล่าเนาะ สาเหตุที่พา น้องฝ้ายมากินน้ำคลองนะคะเพราะว่าเขากินน้ำสายยางไม่เป็นนะคะ ลงไหมอ่ะ ไม่กล้าลงบอก ไม่กล้าลงหรือเปล่า ไม่กล้าลง สูง เขาก็ค่อนข้างนะคะเป็นช้างโบราณหน่อยนะคะ สวัสดีก็ไม่เป็นนะคะ ออกเสียงก็ไม่เป็น กินน้ำกับสายยางก็ไม่เป็นนะคะ ก็ต้องเอาน้ำนะคะ ในสายยาง
น่าจะรักมันนะ
ให้ใส่งวงให้เขากินนะ แต่ถ้าเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ เขาจะกินได้ดีกว่า <laughs> ไม่กล้าลงน้ำ ยังถือสับปะรดอยู่ กินสับปะรดก่อน
มันตัดรองเท้าด้วย
ถ้าอาบน้ำแบบนี้นะคะ เขาจะอาบได้สะดวกกว่าน้ำสายยางนะคะ
ตักตักบน
ตักบนอะไรยังห่วงกินอยู่
ตักบน เอากินอีกฮะ
<laughs> ยังห่วงสับปะรดอยู่
หัวโอ้โหแต่หลังขนาดนี้กำไรนี้
หลังหนาไง
เดินเดินเดินเชิดอย่างนี้ด้วย
พันท้ายจะมั่ม เหม็นน้ำหรือเปล่า
มันเอาปลอกเสือพี่ทำมาปลอกนับพริกเนี่ยเด้มันเอาเนี่ย น่ะเป็นจ้า
วันนี้ก็พาน้องฝ้ายนะคะ มารายงานตัวกับช่องเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของน้องนะคะ เป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งนะคะ ที่กินจุมากกินไม่เลือกด้วยนะคะ ท่านใดที่มี
ตัก
นะคะสวนอ้อยสวนกล้วยอยู่ใกล้ๆนะคะ ติดต่อคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่านะคะเราไม่มีอาหารสำรองไว้ให้
ตักบนทุ
นะ แต่เราก็ต้องช่วยกันดูแลนะ
ตักบน น่าอยู่
ช่วงนี้ก็ต้องแบ่งหญ้ากันกิน
ทำแน่นะ
บนบนไม่เป็น
โอ้โห
ไม่กินน้ำหรอ
ว่าน่ะ
ยกหางนี่จะขี้หรือเปล่า
เออ กินน้ำก่อน มึงว่าโลเออ
น้ำมันไม่มีท่วมตัวเลยดิ ก็เล่นไม่ได้ น้ำมันน้อย
ตักตัก
น้ำในคลองก็แห้งนะคะช่วงนี้
ตัก
น้ำน้อยเนาะ
ตักเลยตัก ตักบน
ทำไม่เป็น
เออ
ช้างโบราณเนาะ
มัน
ต้องเข้าใจนะคะ
ตัก ตักเออ ตัก ตัก ตักเออ ตัก
ไม่กินหรอก น้ำน้อยด้วยแหละ ขึ้นได้ไหม ชันด้วย บั้นท้ายหนามากนะคะ จ้ำม่ำสุดๆเลย น้ำในแม่น้ำลำคลองช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีนะคะ อาบไม่ทั่วตัว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ พังน้องฝ้ายนะคะ ช้างตกงาน อีกเชือกหนึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ ทางช่อง นะคะ พังน้องฝ้ายเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้อง สู้นะคะ โควิด นะคะ ไปด้วยกันนะคะ สู้กับ วิกฤตเศรษฐกิจไปด้วยกันนะคะ คุณแม่นะคะ คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะ